ออกข้างหนึ่งครับออกไปข้างหนึ่งครับ ให้ความร่วมมือหน่อยนะครับ
ไม่ไม่ใช่ถ้าถ้าแบบนี้จะไม่ได้พบกันเอ่อขอขอ ขอโทษนะครับขอโทษ อ่าขอโทษ อ่าครับ สวัสดีครับ เออผม เออผมผมผมขอขอบพระคุณ ท่านท่านผู้ว่าที่ให้ความกรุณามาพบศิษยานุศิษย์ของหลวงตามหาบัวและประชาชนในวันนี้เอ่อผมเรียนตรงๆว่ารู้สึกดีใจที่ผมไม่คาดเลยว่าท่านผู้ว่าจะให้เกียรติกับพวกเราในวันนี้แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อเห็นหน้าท่านผู้ว่าแล้วก็รู้สึกอบอุ่นนะครับหวังว่าปัญหาต่างๆนะครับปัญหาต่างๆคงจะหมดไปนะครับผมขอกราบเรียนด้วยความเคารพนะครับถามว่า ท่านจะให้กำหนดเวลาแน่นอนได้หรือไม่ว่าเงินบริจาคที่ท่านพระอาจารย์หลวงตามหาบัวรวบรวมมาเนี่ยจะนำเข้าเงินทุนสำรองเงินตราได้ในวันเดือนปีใดครับนะนี่ประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองนะครับคำพูดของท่านนะอาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนไปในหมู่มหาชนและศิษยานุศิษย์นะครับเกี่ยวกับเรื่องการรวมบัญชีหรือเงินตราเงินทุนสำรองเงินตราเพราะว่าท่านบอกว่ามีนโยบายที่เราก็ไม่เข้าใจว่านโยบายที่ท่านว่าเนี่ยท่านบอกไม่มีกฎหมายรองรับก็กระทำได้แต่กระทำกับอะไร นะครับอีกประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องบัญชีทุนสำรองเงินตราที่ท่านพระอาจารย์หลวงตาเป็นห่วงอย่างมากว่าเงินสำรองเงินตรานั้นมีการออกไปใช้แล้วหรือไม่ถ้ายังไม่ออกเอาไปใช้เนี่ยท่านจะเปิดเผยได้ไหมเปิดเผยให้ชัดเจนหรือท่านจะให้ความกรุณาไปชี้แจงกับท่านพระอาจารย์ก็จะเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองเป็นอย่างมากและเหตุการณ์ต่างๆก็จะได้ยุติลงนะครับผมขอเรียนถามสามข้อครับ
เอาเอาทีละหนึ่งก่อนนี้ผมมัน จำความจำไม่ค่อยดี
อ่า ข้อแรกนะฮะผมเรียนถามท่านผู้ว่าว่า ท่านจะให้ความกรุณากำหนดแน่นอนได้หรือไม่ว่า จะนำเงินดอลลาร์และทองคำของท่านพระอาจารย์หลวงตามหาบัวที่รวบรวมมาจากประชาชนเข้าบัญชีทุนสำรองเงินตราได้ในวันเดือนปีใดครับ
เรื่องทองคำนี่นะจริงๆแล้ว ทองคำก็มีอยู่สองชนิดแล้วแต่ผู้ผลิตนะ ถ้าผู้ผลิตเป็นผู้ผลิตในกระบวนการ มาตรฐานของที่ ธนาคารกลางใช้กันเขาก็จะตอกตราเหมือนอย่างเหมือนอย่างอะไรนะทวีชัยห้าเดี๋ยวจะว่าโฆษณาให้นะตราแบบนั้นบนทองแล้วก็เขียนบอกว่า Good for London Delivery คือใช้ส่งมอบที่ลอนดอนได้ อันนี้ธนาคารกลางหรือธนาคารพาณิชย์เห็นเข้า ก็จะรู้ว่าเป็นทองซึ่ง ได้มาตรฐานนะไม่ใช่ว่าดีกว่าหรือเร็วกว่านะคือรู้ว่ากว้างลึกหนาบางเท่านี้น้ำหนักเท่านี้แล้วมีสัดส่วนเท่านี้ เราก็รู้ทันทีว่าทองอันนี้เนี่ย มีค่าเท่าไหร่ เพราะว่าในตลาดก็จะบอกว่า Good for London Delivery บล็อกชนิดอย่างนี้มีอย่างนี้เปิดตำราดูได้เลย ทีนี้ทองที่มาให้เนี่ยเป็นทองซึ่งทำขึ้นมาเอง สัดส่วนก็ดีนะฮะเราก็ไม่รู้เท่าไหร่ว่าเรายังไม่ได้ทดสอบ ความถูกต้องของ ของขนาด แล้วก็มีค่าเท่าไหร่ยังเป็นที่ไม่แน่ เราก็ตีราคาให้ราคาหนึ่ง แล้วก็เอาใส่ไว้ในคลังที่นี่นะฮะ แล้วก็ลงบัญชีไว้ ที่ธนาคารทุกอย่างเข้ามาเราจะลงบัญชีที่ฝ่ายธนาคารก่อนแล้วเมื่อเราเข้าใจเรื่องและทำเรียบร้อยทางกฎหมายเราก็จะย้ายไปตามที่ต่างๆที่ควรจะย้ายเพราะฉะนั้นทองคำอันนี้ก็ยังอยู่ที่ที่มาเอาไว้นะฮะแล้วก็อยู่ในบัญชีของแบงก์ชาติว่าเป็นเงินสำรองระหว่างประเทศลงบัญชีไว้ค่าเท่านี้ อาจจะถูกผิดนิดหน่อยเพราะยังไม่มีการทดสอบ ตอนนี้ก็กำลังพยายามทำการทดสอบ แต่ว่าเนื่องจากทองที่ธนาคารระหว่างประเทศใช้กันเป็นทองมาตรฐานหมด เพื่อที่จะได้ส่งไปแล้วก็ส่งอีกอันหนึ่งคืนมาไม่ต้องส่งอันเดิมคืนมาก็ได้เพราะมันเท่ากันเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นแล้วเวลานี้มันก็ไม่ค่อยมีใครตีอันนี้เป็น ถ้าการที่จะตีราคาทองอันนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องทำคือต้องเจาะเข้าไปแล้วก็เอาตัวเนื้อออกมาทดสอบแล้วก็เอาเนื้อที่เจาะมาเนี่ยใส่ถุงผูกมัดไว้กับทองคำ ก้อนเพื่อที่จะให้มีค่าเท่าเดิม อันนี้รู้สึกที่เมืองไทยนี่ก็ไม่เคยมีใครทำมาสามสิบกว่าปีแล้วนะตอนนี้เราก็กำลังติดต่อกรมวิทยาศาสตร์เพื่อให้มาทำหน้าที่นี้และกำลังติดต่อบริษัทชื่อ เอส จี เอส ซึ่งเป็นบริษัทสวิสซึ่งเป็นการทดสอบมาตรฐานทุกอย่างในโลกนะฮะ แต่ว่าการทดสอบนั่นมันไม่ใช่มีแต่ความรู้มันต้องมีเครื่องมือเครื่องจักรด้วยเราก็ยังไม่แน่ใจว่า เอส จี เอส จะมี เครื่องมือเครื่องจักรนี้หรือเปล่า เมื่อการทดสอบอันนี้สำเร็จ เรารู้ว่าทองนี้คือทองอะไรโดย เด็ดขาด ไม่ใช่ประมาณเกือบเกือบเกือบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เปี้ยว่านี่คือ อ่ามีคุณมีทองอะไรกี่เปอร์เซ็นต์ขนาดเท่าไหร่มีค่าเท่าไหร่ปั๊บเราก็จะย้ายไปเข้า บัญชีเงินสำรองเงินบาทเพราะเราได้หารือกฤษฎีกาสองครั้งแล้ว แล้วก็มีปัญหามากเรื่องว่าเอาเข้าก็ต้องเอาเงินบาทออกอะไรหรือเปล่าในที่สุดเราก็ตกลงได้ว่าวิธีที่ทำได้ง่ายที่สุด แล้วก็ถูกต้องที่สุดก็คือแลกทองคำกันเลยเพราะอันนั้นไม่มีใครห้ามพอเรารู้ว่าทองคำอันนี้ค่าร้อยเปอร์เซ็นต์เป๋งถูกต้องคืออะไรก็เอาเงินทองคำอันนี้เข้าไปแล้วก็เอาเงินทองคำที่มีอยู่แล้วออกมาจำนวนเท่ากัน นะครับเป็นการ แลกเปลี่ยนกันอันนี้ทำได้นะครับก็จะทำตอนนี้ยังให้วันเวลาที่แน่ไม่ได้ผมก็ถามเจ้าหน้าที่ของเราว่าจะให้วันเวลาแน่นอนได้ไหมนะครับเจ้าหน้าที่บอกยังไม่ได้เพราะกำลังติดต่ออยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องว่าจะ ดึงให้ช้าหรือเร่งให้เร็วแต่มันมีปัญหาว่าวิธีทำที่ถูกต้องคืออะไรไม่มีใครเคยทำมานานแล้ว
และส่วนเงินดอลลาร์นะครับท่านผู้ว่าครับเงินดอลลาร์ท่านผู้ว่าจะสามารถจะทำได้เลยหรือไม่ครับ
อันนี้ผมยังไม่ได้ดูนะฮะไม่ได้ดูหมายความว่า ผมตั้งใจจะรอว่าเอาเข้าไปด้วยกันก็เข้าไปทีเดียวเพราะไม่งั้นเดี๋ยวท่านก็มาว่าทำไมดอลลาร์เข้าแล้วทำไมเหรียญยังไม่เข้าท่านเล่นบัญชีอะไรหรือเปล่า
คาดว่าใช้เวลานานนานสักเท่าไหร่ครับถ้าถ้าท่านคาดการณ์
ตอนนี้ยังคาดการณ์ลำบากนะไม่ได้จะหลบนะเพราะไม่รู้ว่ามีใครทำได้หรือเปล่าในเมืองไทยมีเครื่องมือไหม แล้วขบวนการนี้ทำเป็นยังไงทางนู้นเขาก็เป็นหน่วยราชการผมก็ถามบอกเอ๊ะ ทำไมไปใช้หน่วยราชการเดี๋ยวช้าเพราะว่าถ้าเป็น เอส จี เอส ผมเป็นคนคิดขึ้นมาเราก็จะได้กำหนดไปเลยว่าให้ทำในสิบห้าวันแล้วก็จ่ายเงินเอาให้มากขึ้นต้องบินเครื่องมาหรืออะไรเอาก็บอกว่าทางแบงก์ชาติปกติจะใช้หน่วยราชการเพราะมีความมั่นใจในหน่วยราชการเพราะมันเป็นทองคำสำรอง ของชาติเราถ้าใช้หน่วยราชการเป็นคนตีมันก็จะ ไว้ใจได้ทุกฝ่ายท่านก็จะไว้ใจมากกว่าไปจ้างบริษัทซึ่งเราจ่ายเงินมาตีก็เลยบอกอ้าวงั้นก็เอาไปติดต่อส่วนราชการแล้วกันนะครับทีนี้ส่วนราชการเขามีกระบวนการของเขา อนุมัติอธิบดีต้องอะไรต่ออะไรของเขาอีกเยอะแยะ น่าจะไม่เกินเดือนอะไรอย่างนี้นะถ้าดีดูถ้าเผื่อนั้นแต่ว่าจะให้เวลาวันที่แน่นอนคงยังไม่ได้ ครับ ของเราๆนั่นน่ะก็ ถ้ามารูปนี้ผมก็ต้องไปพูดกับทางนู้นว่า ก็ท่านก็เป็นราชการราชการมีปัญหาก็ช่วยกันหน่อยดูให้หน่อยได้ไหมถ้ามีเครื่องมีวิธีนะมันก็คงไม่ถึงเดือนมันอาจจะเกิดปัญหาไปถึงเขาไม่มีเครื่อง
ตอนแรกทำไมไม่บอกอย่างนี้อ่ะ
ก็นั่นอีกเรื่อง
ประเด็นต่อไปเกี่ยวกับเรื่องนโยบายที่ท่าน พูดมาผ่านสื่อไปนะฮะว่าแม้ไม่มีกฎหมายรองรับท่านก็ทำได้อันนี้ที่ทำให้เราตกใจมากมันเป็นนโยบายอะไรนะครับ
อันนั้นสื่อคงจะลงผิดหรือท่านฟังผิดหรืออะไรก็ตามนะฮะที่พูดชัดเจนมาตั้งแต่แรกเลยนะครับและไปอ่านสปีดผมดูที่ศูนย์สิริกิติ์ นะครับเขียนบอกว่าเรื่องการรวมบัญชี กับการเอาเงินออกมาใช้ นั้นเป็นคนละเรื่องกันทั้งคู่ต้องใช้กฎหมาย นะครับ เคยเอาเงินออกมาใช้สองครั้งแล้วเธอได้ซ้ำโดยไม่ได้รวมบัญชีโดยอ่านออกกฎหมายนะครับรายละเอียดผมก็ไม่ได้ดูเพราะว่าผมคิดว่ามันไม่ใช่ประเด็นเพราะมันออกมาใช้คนละ คนละกาลและเวลาคนละสถานะกัน นะครับประเด็นมีอยู่แค่นั้นทั้งคู่ต้องใช้กฎหมายและที่พูดอีกผลอีกเรื่องหนึ่งในวันนั้นก็บอกว่าผมไม่อยู่ในฐานะที่จะใช้ที่จะออกกฎหมายไม่อยู่ในฐานะที่จะใช้อำนาจรัฐเพราะฉะนั้นผมได้แต่ให้ advice นะครับผมก็ให้คำปรึกษาทางกระทรวงคลังทางรัฐบาลไปยะ นะครับจะอย่าถามผมว่าให้อะไรเพราะในฐานะเจ้าหน้าที่เราก็ให้ไปตามที่เราเห็นควรนะครับแล้วต้องเปิดโอกาสให้รัฐบาลทำตามที่ก็จะเห็นควรและต้องตอบกับประชาชนอยู่ส่วนผมนั่นจริงๆก็ไม่ต้องตอบกับประชาชนยกเว้นว่าถ้ามาตอบแล้วทำให้รัฐบาลสบายขึ้นก็เลยออกมามันจะได้ไม่ยุ่งยากนักนะครับ นั่นก็คำตอบก็คือว่าทั้งคู่ต้องใช้กฎหมายไม่ว่าจะรวมบัญชี หรือ จะเอาเงินออกมาใช้
ทีนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่น้องเข้าใจทีนี้คือข้อสุดท้ายที่ท่านพระอาจารย์หลวงตารู้สึกเป็นห่วงมากก็คือคลังหลวงหรือเงินทุนสำรองเงินตราเนี่ยนะครับว่าเวลานี้มีความเสียหายไหมหรือว่ายังเรียบร้อยสมบูรณ์อยู่ครับ
คลังหลวงตั้งแต่จบ วันตั้งแต่จบสิ้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะฮะ ก็ไม่มีการเอาเงินออกเพราะว่าสำรองเงินเงินสำรองเราขึ้นอยู่ตลอดเวลาทีนี้ก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยมีการ ผูกพันเงินไปอะไรไปคลังหลวงใน รูปของท่าน ผมเข้าใจว่าหมายความถึงเงินสำรองเงินบาท นะครับเงินสำรองเงินบาทไม่มีการเอาออกมาใช้เพราะกฎหมายห้ามเอาออกมาใช้ อย่างที่ได้พูดเอาไว้นี่นะครับส่วนเงินเงินที่อยู่ที่แบงก์ชาติฝ่ายกิจการธนาคารเนี่ยนะไม่รวมถึงเงินของหลวงตาบัวซึ่งเราลงบัญชีไว้ให้แยกต่างหากเนี่ยนะครับมันก็มีการเข้าออกอยู่ทุกวันตามการค้าเรื่องการเงินนะครับ กำไรบ้างขาดทุนบ้างปีที่แล้วแบงก์ชาติไม่รวมของเก่านะฮะกำไร สามพันหกร้อย ล้านบาท ของเก่าขาดทุนลงบัญชีไปทันทีเป็นแสนล้านแล้วมาตัดปีละ หกหมื่นหกพัน อะไรนี่เป็นเรื่องของของความเก่าสมัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
บัญชีทุนสำรอง บัญชีผลประโยชน์ประจำปีกับบัญชีทุนสำรองพิเศษอันนี้ มีความเสียหายอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
อันนั้นกฎหมายกำหนดเหมือนกันก็ทั้งสามบัญชี บัญชี เงินสำรองเงินบาทบัญชีผลประโยชน์บัญชีพิเศษทั้งหมดเอาออกไม่ได้ยกเว้น เพื่อตามบทบัญญัติของกฎหมายนะครับบทบัญญัติของกฎหมายก็คือ ถ้าเผื่อ เงินบาทแข็งตัว ทำให้ขาดทุนก็เอาเงินบาทที่ตอนสมัยที่มันอ่อนตัวลงบัญชีไว้มาหักกันได้เพอิญตอนนี้เงินบาท มันมีค่ามากขึ้นในบัญชีของเรานะคืออ่อนตัวตลอดเวลาเพราะฉะนั้นประเด็นก็ไม่มีแล้วการที่จะว่าเอาออกเอาเข้าก็ไม่ใช่ฮะเป็นการลงบัญชีเท่านั้นเองพอสิ้นปีวันที่สามสิบเอ็ดก็ตีว่าตอนนี้มีค่าเท่าไหร่ถ้าเงินบาทแข็งขึ้น เงินบัญชี ผลประโยชน์อะไรบัญชีพิเศษก็มีค่าลดลง เท่านั้นเองแต่ว่าไม่ได้มีการเอาเข้าเอาออก
ก็ ท่านพี่น้องทั้งหลายได้ฟังคำตอบแล้วนะครับก็โปรดใช้ดุลพินิจซึ่งท่านผู้ว่าให้ความกรุณาและให้เกียรติกับพวกเราเป็นอย่างมากรู้สึกว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะที่ท่านผู้ว่ากรุณา นำมาอยู่ที่มายืนอยู่ที่นี่นะครับ
ก็ช่วยฝากนมัสการหลวงตาด้วยนะครับขอบคุณครับ
ผมคงรับฝากไปไม่ได้ท่านผู้ว่าต้องไปกราบท่านเอง แต่ผมก็ฝากหนังสือถึงท่านผู้ว่าด้วยครับ
ยินดีครับ
ยังยังมีมีประเด็นที่สงสัยอยู่ครับ
ทีละคนครับทีละคนครับ
ประเด็นที่ว่าทองคำเนี่ย
ประเด็นทองคำทำไมไม่บอกแต่แรกคะ นี่ถามว่าทองคำแต่ก่อนที่ไม่ใช่ของหลวงตาล่ะใครเป็นผู้ตรวจสอบตรวจสอบยังไงทำไมจะต้องมาตรวจสอบของหลวงตา และเร่งเร่งให้ตรวจสอบเร็วกว่าได้ไหม
แล้วเอาไว้เรื่องมีความเป็นไปได้แล้วค่อยคุยกันมันมี option เยอะแยะ ตกลงแล้วก็ทำไม่ได้กันไม่รู้ตกลง มันมี option อยู่เยอะแยะซึ่งดีกว่าหนังสือความศาลเลยนะ ยินดีมากถ้าท่านได้เมตตาหรือว่ากรุณาจะติดตาม แล้วก็จะได้อะไรดีๆเยอะนะครับทุกอย่างว่าจะได้ ครับขอบคุณครับ
มีประชาชนสงคำถามนะคำถามครับท่านผู้ว่าครับท่านผู้ว่าครับมีคำถามครับ
ค่ะ
ครับครับคำถามแรกก็คือว่าไอ้ทองมีเขาสงสัยว่าทองฮะส่งไปตั้งแต่ปีสี่หนึ่งทำไมเพิ่งจะมาตรวจฮะ
ทองคำอะ ทองคำ หน่วยงานหน่วยงานที่จะตรวจนะคะที่ทองคำของคนอื่นที่เขายื่นมาให้แบงก์ชาติไม่ใช่ของทองคำ
ไม่มีฮะทองคำคนอื่นไม่มี
เหรอคะ
ทองคำเดี๋ยวนี้ในระบบธนาคารนี้ก็จะใช้ทองคำที่เรียกว่า Bullion Good for London Delivery
ค่ะ
มีตราแบบที่ว่านะมันมีอยู่สักยี่สิบบริษัทในโลกที่ทำได้
ค่ะ
แล้วก็ก็มีคนคอยตรวจสอบมาตรฐานของเขาถ้าเป็นทองชนิดนั้นเนี่ยนะเห็นปั๊บเราก็เปิดเบอร์ดูแล้วก็รู้ว่าราคาเท่าไหร่ในเปิดจอคอมพิวเตอร์เราก็รู้เลย ทีนี้ทองคำที่มาลักษณะนี้เนี่ยเขาไม่ได้ใช้เป็นทองคำที่ ใช้เป็นเงินสำรองระหว่างประเทศ ทองคำที่ทำมาชนิดนี้ซึ่งไม่มีตรานั้นเนี่ยร้านค้าทองซื้อขายอะไรกันก็เรื่องของพ่อค้าธุรกิจอะนะครับเขาเห็นเขาก็รู้ว่ามันมีค่าเท่าไหร่จากคนนี้มาขายเขาไว้ใจกันอะไรกันทีนี้
ตอนตอนตอนมอบทำไมท่านผู้ว่าการไม่ชี้นำนะคะว่าต้องมีการตรวจสอบอย่างนี้คะ
เพราะว่า เพราะว่าผมได้รับคำชี้แจงว่านี่เป็นทองที่ใช้ได้ ระหว่างประเทศเมื่อเป็นเช่นนั้นผมได้รับ
อ้าวทำไมตรวจสอบอย่างนี้ล่ะครับ
ได้ฮะ ฮะ
ทำไมตรวจสอบด้วยการคาดเดา
เนี่ยฮะ พอ พอแทงทองนี้มาใช่ไหมฮะเรานึกว่าเป็นทองที่ใช้ได้เพราะว่าท่านผู้ที่มาด้วยบอกว่าเป็นทองที่ใช้ได้
แล้วทำไมตอนนี้ถึงใช้ไม่ได้
จะนึกว่าไม่ได้ในเมื่อมันเป็นเรื่องของประเทศชาติจะนึกว่าไม่ได้
ทำไมตอนนี้ถึงใช้ไม่ได้
พอนึกว่านะฮะก็เอาไปลงใส่บัญชี คนที่เข้าไปดูก็ดูเรื่องนี้ เห็นว่าเป็นตราที่ไม่ได้ถูกก็ลงบัญชีพักไว้ ตั้งราคามาแล้วปัญหาไม่ได้มีอะไรไม่ใช่ว่าทองนี้ไม่เกิดประโยชน์
ท่านผู้ว่าคะ
ก็ไป ฮะ
ท่านผู้ว่าคะขออนุญาตนะคะการที่ประชาชนเอาเงินเข้าในธนาคารใช่ไหมคะสามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นแบงก์จริงหรือแบงก์ปลอมถูกต้องไหมคะ
ก็ผมก็เชื่อกระบวนการของหลวงตาท่านเอามาแล้วก็บอกบอกว่าขอส่งทองคำนี้ให้เข้าเราก็เอาเข้าลงบัญชีถูกต้องด้วยนะฮะตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนังสือฉบับที่มาตอนนั้นที่ผมมารับด้วยมือตัวเองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ งั้นงั้นงั้น
บอกว่าขอให้เอานำมาลงเป็นเงินสำรองระหว่างประเทศณวันนั้นเราก็ลงเป็นเงินสำรองระหว่างประเทศ
ค่ะ ไม่ไม่ใช่ค่ะ
เมื่อเพิ่งมีปัญหามาตอนนี้ที่ท่านให้เอามาลงเป็นเงินสำรองเงินบาท
ที่จริงเรามีปัญหาเรื่องทองนะคะถ้าท่านหลวงตาเอาทองที่ที่ที่ท่านบอกว่าไม่ได้มาตรฐานเนี่ยทำไมท่านไม่แนะนำมาตั้งแต่
ไม่ฮะ
ค่ะตั้งแต่
ต้นนะคะ
เพราะว่าทอง
ตอนแรกที่เอาข้ามค่ะ
เพราะทอง
แล้วทำไมไม่แนะนำสิ่งที่ถูกต้องให้เรา
เพราะทองอันนั้นใช้ได้ถ้าเป็นเงินสำรองระหว่างประเทศ เราก็ลงบัญชีเป็นเงินสำรองระหว่างประเทศ ต่อเมื่อหลวงตามีหนังสือมาปีเนี้ย ก็ขอให้เอาเข้าสำรองเงินบาท
แล้วทำไมต้องมีการตรวจสอบอีกล่ะคะ
จึงจะมีประเด็นขึ้นมา ฮะ
แล้วทำไมต้องมีการตรวจสอบอีกล่ะคะ
แล้วมันทองไม่เหมือนกัน
เพราะว่าเวลาจะทำไม่เงินเงินสำรองเงินบาทกับเงินสำรองระหว่างประเทศนี่ไม่เหมือนกัน
เอ่อไม่เหมือนกัน
เงินสำรองเงินบาทเนี่ยต้องได้มาตรฐานเป็นที่เชื่อมั่น เงินสำรองระหว่างประเทศคืออะไรทั้งนั้นที่เรามีที่เป็นในรูปแบบเงินตราต่างประเทศ ได้อะไรมาก็ตีได้ทั้งนั้น
แล้วไม่ทราบว่าเมื่อไหร่คะที่ท่านจะคือจะพิสูจน์ได้คือท่านจะสามารถบอกได้ว่าทองนี้น่ะมันได้ผลแน่นอน
ก็ขึ้นอยู่กับหน่วยราชการที่เขาจะทดสอบ
หน่วยไหนคะ
ทีนี้หน่วยราชการไม่เคยทดสอบทองคำ
หน่วยไหนครับ
กรมวิทยาศาสตร์อะไรนะกระทรวงวิทยาศาสตร์
ที่ไหนคะ
หน่วยไหนคะ
กรมวิทยาศาสตร์อะไรนะ
ที่ไหนคะ
กระทรวงวิทยาศาสตร์
กรมวิทยาศาสตร์เหรอคะ
ผมผมสงสัยประเด็นเนี่ยครับเดี๋ยว ที่ว่าหลวงตาจะเอาเข้า เงินทุนสำรองประเทศนะฮะในหนังสือนะแล้วก็วงเล็บ
ครับ
Federal Reserve Bank
ใช่ฮะ
ซึ่งเงินทุนสำรองประเทศเนี่ยมันมีสามบัญชี บัญชี Currency Reserve Account บัญชีหนึ่ง
ครับ
บัญชีบัญชี General Account อีกบัญชีหนึ่งและบัญชี
ครับ
อี อี เอฟ อีกบัญชีหนึ่งแล้วทำไมแบงก์ชาติไม่เอาเข้าบัญชี Currency Reserve Account เพราะหลวงตาย้ำว่าคลังหลวง
ก็ที่หลวงตาย้ำว่าคลังหลวงนะฮะท่านกับหลวงตาก็เข้าใจว่าแปลว่าอะไร ส่วนคนอื่น
ก็คือก็คือ Currency Reserve Account นั่นแหละ
ไม่มันไม่มีครับว่าคลังหลวงอยู่ในโลกนี้ถ้าเผื่อถ้าเผื่อเราเนี่ยไปถึงใครพูดว่าอะไรคลัง คลังราชคลังหลวงเราก็ไปใส่ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ตายเพราะในหนังสือไม่มีคำว่าคลังหลวง
คือคือบัญชีเนี่ยนะฮะกฤษฎีกาเมื่อ
ท่านท่านถอน
ห้า
ทำไมไม่ทำ
ถอนตัวเองกลับไปดูวันสือวันที่มาเนี่ยนะฮะ
จดเอ่อ
ท่านก็ได้อธิบายแล้วนี่ครับ
หนังสือตอบแย้ง
ฮะ
อธิบายที
โต้แย้ง
หนังสือที่หลวงตามานี่บอกชัดเลยว่าให้ไปไว้ที่ไหนแล้วเราไว้ที่นั่น
แรกนะครับว่า
เงิน
หลวงตาบอกกับคนที่ไปว่าจะไปคลังหลวงแต่คนของแบงค์ชาติไปโยกไปที่ไหนผมไม่ทราบ
ไม่ฮะ หนังสือเนี่ยนะการทำราชการเนี่ยนะคุยกันวันนี้ว่าไงไม่มีประโยชน์หรอกต้องเอาหนังสือฉบับนี้
ครับหลวงตาท่านเป็นพระป่าไปแนะนำท่านอย่างนั้นท่านก็บอกว่าไปคลังหลวงแล้วก็ไปบอกว่าจะเข้าคลังหลวงให้ท่าน
ผมผมอ่านหนังสือที่เซ็นมานะฮะร่างด้วยคนที่รู้เรื่องระเบียบข้อบังคับของแบงก์ชาติดีเป็นนักอาจจะเป็นนักเรียนทุนด้วยนะครับของแบงก์ชาติ
ไม่ทราบว่าท่านได้ติดต่อกับกรมวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับการดูแลทองนี้ยังไง
แล้วครับไม่ทราบครับเจ้าหน้าที่เขาติดต่อ
ติดต่อติดต่อไปบ้างแล้วยังคะ
แล้วทำไมไม่เร่งอะครับ
ฮะ
ติดต่อไปบ้างแล้วยังคะ
อ่าสองปีแล้ว
ติดต่อแล้วฮะแล้วผมยังถามบอกทำไมไม่ไปเอาบริษัท เอส จี เอส ของสวิสมันจะได้เร็ว ถ้าเขามีเครื่องมือนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวลูกศิษย์หลวงตาบัวไม่เชื่อเพราะเป็นบริษัทที่เราจ่ายเงินให้ตีราคาเอาหน่วยราชการดีกว่าเพราะหน่วยราชการมีบทลงโทษวินัยคดีแพ่งคดีอาญาก็จะต้องทดสอบอย่างถูกต้องผมก็ไม่รู้จะเถียงเจ้าหน้าที่ไงบอกอ้าวงั้นก็ไปช่วยติดต่อกระทรวงวิทยาศาสตร์อีกครั้งหนึ่งขอให้เร็วหน่อย
ค่ะกรณีกรณีที่จะนำทองเข้ากองทุนสำรองระหว่างประเทศใช่ไหมคะ
ขออนุญาตครับ
ครับ
ทุกครั้งนะคะ ต้องมีการตรวจสอบถูกต้องหรือเปล่าคะในกรณีนี้ทำไมท่านผู้ว่าการไม่เอ่อไม่ไม่ตรวจสอบก่อนนะคะ แนะนำลูกศิษย์หรือว่าท่านหลวงตาก่อนนะคะก่อนที่ที่จะนำเข้านี้ค่ะ
ไม่ใช่ฮะพอทองมาที่นี่ใช่ไหมฮะแล้วเรารับเซ็นรับปั๊บ นะครับเราก็ดู ดูเสร็จเราเห็นแล้วว่าตราไม่ใช่ใช่ไหมฮะเราก็เอาเข้าเงินสำรองระหว่างประเทศตามหนังสือ
รอตรวจสอบถูกต้องไหมคะ
รอตรวจสอบ
ค่ะแล้วกระบวนการนี้ทำไมถึงถึง ล่าช้าเนิ่นนาน
ไม่มีใครเคยตรวจสอบมาสามสิบกว่าปีแล้วฮะ
แล้วทำไมตอนนี้ต้องตรวจสอบล่ะคะ
เพราะว่ามันไม่มีตราตอนนี้เราซื้อทองที่มีตราใช้ได้เลย
งั้นตอนนี้ท่านผู้ว่าการจะให้คำตอบได้ไหมคะว่าจะ ให้
ให้ไปแล้วมีแค่นี้ให้ไปแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคือประเด็นนี้ผมยังผมยังคิดว่ามันหนังสือหลวงตาเนี่ยบอกว่าเอาเงินเข้าบัญชีทุนสำรองประเทศใช่ไหมฮะ
ใช่
บัญชีนี้มีสามบัญชีป่ะฮะ
ไม่ไม่รู้รายละเอียดครับ
มีสามบัญชีนี่แหละ
เดี๋ยวผมขออนุญาตนิด
คุณรู้ดีกว่าผมมั้ง
คือไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ครับผมอ่านจากเอกสาร
ไม่ใช่ศิษย์เก่าแบงค์ชาติ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่อาจอาจจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาจจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนฟังฟังก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ฟังฟังก่อนฮะ
อาจจะศิษย์เก่าฮะอาจจะเอกสารศิษย์เก่า
เอ่อท่านท่านผู้ว่าตอบมาเนี่ยนะผมว่าเป็นที่พอใจแล้วเพราะว่าท่านก็ให้คำตอบแล้วไม่เกินเดือนหนึ่งก็จะนำทั้งทองคำดอลลาร์เนี่ยเข้าบัญชีทุนสำรองเงินตราตามที่เราต้องการได้ถ้าเราไปพูดเรื่องที่มันแล้วไปแล้วขึ้นมาอีกเนี่ยก็ต้องมาเถียงกันอยู่ทั้งทั้งที่จุดประสงค์ของเราคือต้องการคำตอบอันนี้นะครับกรุณาเข้าใจนะครับก็ขอบพระคุณท่านผู้ว่าอีกครั้งครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ